สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะมาพูดเกี่ยวกับคำถามและคำตอบในเรื่องของการสวดมนต์นะคะ ถาม การสวดมนต์ควรสวดเร็วเพียงใด ตอบ เร็วมาก ช้ามากก็ไม่เหมาะ ควรสวดให้มีจังหวะสม่ำเสมอ ถาม การสวดมนต์ควรใช้เสียงดังเพียงไร ตอบ การสวดมนต์เสียงดังเกินไปย่อมรบกวนเพื่อนบ้านหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียง การสวดมนต์เสียงเบามาก แบบพึมพำเพียงเราได้ยินคนเดียวก็ไม่เหมาะนัก นอกจากกรณีจำเป็น เช่น อยู่ร่วมหอพักกับคนอื่น การสวดเสียงดังมากน้อยเพียงไรนั้น ควรพิจารณาให้เหมาะกับกาลเทศะ ถาม มือควรวางอย่างไรในเวลาสวดมนต์ ตอบ พนมอยู่ระหว่างตรงกับปาก หรือตรงกับหน้าอกก็ได้ การถูลูกประคำตลอดเวลาสวดมนต์นั้น ไม่เหมาะในการที่จะทำจิตใจให้สำรวม ถาม ควรวางสายตาที่โงฮนซนใช่หรือไม่ ตอบ ถูกแล้ว เราไม่ควรหันมองโน่นมองนี่หรือหลับตา ถาม เสื้อผ้าและท่าทางที่เหมาะสมควรเป็นอย่างไร ตอบ อย่าแต่งกายไม่สุภาพเรียบร้อยเวลาสวดมนต์ เช่น นุ่งกางเกงแพร ไม่คาดเข็มขัด อย่าโยกตัวบิดตัวตลอดเวลาสวดมนต์ ถ้าทำไปโดยไม่รู้ตัวก็พยายามตั้งใจแก้ไข ถาม ควรวางตัวอย่างไรเวลาสวดมนต์เช้าและเย็น ตอบ ระหว่างสวดมนต์ควรลืมตาและมองโงฮนซน ขอให้คิดว่าเวลาเราพูดกับใครๆนั้น เราหลับตาหรือหันสายตาไปมองทางอื่น โดยไม่มองผู้สนทนาด้วยหรือ สำหรับการพนมมือก็ควรยกให้อยู่ในระดับปาก หรือตรงหน้าอกก็ได้ ไม่ควรเกร็งกล้ามเนื้อในการพนมมือ ควรจะพนมมือโดยไม่ให้รู้สึกว่าอึดอัด การสวดมนต์นั้นจะนั่งพื้นหรือนั่งเก้าอี้ก็ได้ การแต่งกายที่เหมาะสมสุภาพเรียบร้อย เป็นการแสดงความเคารพต่อโงฮนซน ถาม การสวดไดโมขุนั้นต้องเปล่งเสียงออกมา ถามว่าการสวดไดโมขุในใจโดยไม่เปล่งเสียงออกมานั้น จะถูกต้องหรือไม่ เหตุใดจึงต้องออกเสียงในการสวดมนต์ ตอบ พิจารณาในด้านหลักธรรมแล้ว ความศรัทธาหมายถึงศรัทธาด้วยกายวาจาใจ ความศรัทธาด้วยกายหมายถึง การพนมมือต่อหน้าโงฮนซนในขณะสวดมนต์ ความศรัทธาด้วยวาจา หมายถึงการเปล่งเสียงสวดมนต์ ความศรัทธาด้วยใจหมายถึงเชื่อมั่นว่าโงฮนซนเป็นสิ่งสักการะบูชาที่สูงสุด ฉะนั้นผู้มีความศรัทธาต่อโงฮนซนด้วยการสวดไดโมขุ จึงควรปฏิบัติศรัทธาด้วยกายวาจาใจ พิจารณาในด้านการปรากฏของชีวิตพระพุทธะ ก็จะเห็นว่าความศรัทธาที่มีอยู่แต่เพียงในใจอย่างเดียว โดยไม่มีการปรากฏด้านกายภาพนั้นยังไม่สมบูรณ์ การเปล่งเสียงออกมาในการสวดมนต์คือการแสดงชีวิตพระพุทธะออกมาทางเสียงซึ่งเป็นทางกายภาพ ในธรรมนิพนธ์ฉบับหนึ่งของพระนิชิเรนไดโชนินกล่าวถึงเรื่องเสียงสวดมนต์มีความตอนหนึ่งว่า เสียงแสดงจิตใจออกมา ฉะนั้นจิตใจก็คือมโนธรรม เสียงก็คือรูปธรรม ใจแสดงออกมาเป็นรูปธรรม การได้ยินเสียงก็จะรู้ถึงใจ ทำให้มโนธรรมปรากฏเป็นรูปธรรม การเปล่งเสียงในขณะสวดมนต์นั้น ย่อมหมายถึงว่า กายและใจแบ่งแยกจากกันไม่ได้ สภาวะโลกพุทธะก็จะปรากฏขึ้นมาทั้งด้านกายและด้านใจ อย่างไรก็ดี การเปล่งเสียงสวดมนต์นั้นมิใช่ว่าให้เปล่งเสียงดังเกินไป โดยไม่พิจารณาสิ่งแวดล้อมประกอบด้วย ในสถานที่บางแห่งและในบางเวลาไม่สมควรจะส่งเสียงดังเกินไป ในกรณีเช่นนี้ การเปล่งเสียงสวดมนต์ดังขณะที่หูของเราได้ยินก็เพียงพอแล้ว ถาม ระหว่างสวดมนต์เช้าและเย็น เกิดมีความคิดต่างๆนานา ควรจะทำอย่างไร ตอบ ถึงแม้จะเกิดความคิดต่างๆนานา ก็ขอให้นั่งสวดมนต์ต่อไป ความคิดฟุ้งซ่านก็จะสงบไปเอง และไม่ต้องเป็นห่วงว่าเมื่อไรใจจะสงบ ควรสวดมนต์ต่อไป ความคิดที่จะอธิษฐานขอให้สำเร็จ ตามความปรารถนาด้วยการสวดมนต์อธิษฐานต่อโงฮนซน ก็ย่อมเกิดขึ้นในระหว่างสวดมนต์เป็นธรรมดาของคนเรา การสวดมนต์ที่ดีนั้น ควรจะไม่มีการคิดเรื่องจุกจิกเล็กๆน้อยๆที่มาก่อความรำคาญ เช่น คิดเรื่องเกลียดคนนั้นเกลียดคนนี้ หรือคิดว่าเมื่อเช้าด่าคนที่มาเกะกะหน้าบ้าน ถ้าจะถามว่าทำอย่างไรจึงจะขจัดความคิดที่ไม่เป็นประโยชน์เหล่านี้ มิให้มารบกวนจิตใจในระหว่างสวดมนต์ ก็ตอบว่าให้พยายามปฏิบัติสวดมนต์ให้ดีที่สุดเท่าที่จะทำได้ และอย่าห่วงกังวลใจมากนัก นานเข้าก็จะสวดมนต์ได้ถูกต้องดีขึ้นเป็นลำดับ ถาม เวลาสวดไดโมขุอยู่นั้น ใจคิดแต่เรื่องธุระทางโลก หรือเรื่องประโยชน์ส่วนตัว พยายามขับไล่ความคิดเหล่านั้นออกไป แต่ก็ไม่วายคิดอีก แล้วจะทำอย่างไรดี ตอบ คนเรานั้นจะไม่คิดเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัวเลย คงเป็นเรื่องที่ยาก ฉะนั้นถ้าเพิ่งเริ่มปฏิบัติศรัทธาไม่นาน ก็อย่าไปวิตกกังวลว่าเป็นเรื่องชั่วร้าย ผิดวิสัยคนสามัญธรรมดา เมื่อปฏิบัติศรัทธานานเข้า ความนึกคิดต่างๆก็จะเปลี่ยนจากเรื่องทางโลกหรือผลประโยชน์รายได้ส่วนตัว มาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการปฏิบัติศรัทธาต่อโงฮนซน เช่น อาจจะคิดว่าเย็นนี้ จะไปชักชวนแนะนำธรรมใคร ความคิดเช่นนี้แสดงว่าชีวิตในขณะนี้อยู่ในสภาพโพธิสัตว์ คือเริ่มเอาใจใส่ความทุกข์สุขของผู้อื่น โดยไม่ได้คิดเรื่องผลประโยชน์ส่วนตัว แสดงว่าความนึกคิดในระหว่างการสวดมนต์เปลี่ยนไปในทางที่ถูกที่ควรแล้ว